สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สาม เดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ วี ที Market กับ PROMOTION ใหม่ Lots of Gold ใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยครับ Enso Capital Limited ตอนนี้เขามีกลุ่ม ไลน์ ฟรีแล้วนะครับนักลงทุนเป็นกลุ่มที่ มีการนะครับผมให้คำแนะนำเกี่ยวกับแนวรับแนวต้านของสกุลเงินและก็ทองคำกลุ่มนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจริงๆ Forex for You ครับกับ PROMOTION ใหม่ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของคุณรับทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ใครสนใจก็รีบหน่อยนะ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้นะครับโดยภาพรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on เราจะสังเกตเห็นว่าสกุลเงินนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย จี บี พี มีการปรับตัวแข็งค่าอยู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับโดยเฉพาะนิวซีแลนด์เลยบางคนถามต่อว่ามีข่าวหรือเปล่าก็ในช่วงเช้าที่ผ่านมามีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจครับทุกท่านเกี่ยวกับตัวเลขตลาดแรงงานในประเทศนิวซีแลนด์นะครับเมื่อช่วงเวลาตีสี่สี่สิบห้านาทีที่ผ่านมาพบว่าในส่วนของอัตราการว่างงานประจำไตรมาสที่สามนะครับดีขึ้นนะทุกท่านดีขึ้นเนี่ยหมายความว่าตัวเลขเนี่ยติดขออภัยครับตัวเลขนี้มีการปรับตัวลดลงคือมันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าอัตราการว่างงานเนี่ยมีการชะลอตัวลงครับจากระดับครั้งก่อนหน้า สี่เปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ว่าในครั้งนี้น่าจะออกมาที่ สามจุดเก้า และผลลัพธ์จริงๆเนี่ยออกมาเหลือเพียงแค่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนอกจากนี้ครับยังมีตัวเลขการเปลี่ยนแปลงการจ้างงานด้วยตัวเลขดังกล่าวนี้นะครับถ้าหากว่าออกมาดีขึ้นเนี่ยนะครับก็จะสะท้อนให้เห็นเลยว่าตลาดแรงงานในประเทศนิวซีแลนด์มีการฟื้นตัวครับครั้งก่อนหน้าอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ว่าจะมีการปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วผลปรากฏว่าออกมาดีครับทุกท่านอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็เลยทำให้นิวซีแลนด์เนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่าอยู่ที่บริเวณที่หน้าของตารางเลยถัดมาครับก็คือในช่วงเวลาตีห้าก็มีการประกาศตัวเลขเป็น พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการ พี เอ็ม ไอ ภาพรวมนะครับทั้งการบริการแล้วก็การผลิตเลยก็คือตัวของ Composite เนี่ยออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าแตกต่างจากของเดิมกับคาดการณ์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพราะฉะนั้นผมให้น้ำหนักไปใน เกี่ยวกับตัวเลขของตลาดแรงงานซะมากกว่านะครับถามต่อว่าแล้วนิวซีแลนด์กับออสเตรเลียแบบนี้นี่เขาจะแข็งต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยไหมครับคุณเพราะว่าออสเตรเลียเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีข่าวที่มันไม่ค่อยดีจากการคอมเมนต์ของธนาคารกลางใช่ไหมก็ต้องบอกว่าใช่ครับทุกท่านธนาคารกลางออสเตรเลียอย่างประธานธนาคารกลางคุณโลนะครับฟิลิปโลเขาบอกว่าในส่วนของตัว inflation เนี่ยคาดว่านะครับตอนสิ้นปีเนี่ยน่าจะไปตกอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลายๆคนก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการตีความไว้ว่าธนาคารกลางของออสเตรเลียเนี่ยเคยรักษาคำพูดเอาไว้เขาบอกว่าถ้าตัวเลขเงินเฟ้อมีการปรับตัวขึ้นไปอยู่ในระดับที่ สอง ถึงสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ยเราจะเริ่มพิจารณาในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ว่าล่าสุดเขาก็กลับมาบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะแต่นั่นก็ไม่ใช่นะครับในส่วนของตัวเหตุผลที่เราจะต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็เลยทำให้สกุลออสเตรเลียเนี่ยนะครับเจอแรงลบตลอดทั้งวันเลยในช่วงของคืนที่ผ่านมาวันนี้ถ้านักลงทุนกำลังจะถามว่าแล้วเขาจะฟื้นได้หรือเปล่านะคุณเราก็ต้องรอดูนิวซีแลนด์ด้วยนะครับว่านิวซีแลนด์เนี่ยจะมีการปรับตัวแข็งค่าต่อเนื่องเลยไหมในช่วงเช้านี้ยาวไปจนถึง สิบโมงครึ่งเลยหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่าสภาวะตลาดเป็น risk on แบบนี้เนี่ยตัวของออสเตรเลียเองก็มีโอกาสจะฟื้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับบางคนอาจจะถามต่อว่าแล้วมันจะฟื้นได้ยังไงครับคุณก็ในเมื่อมันมีเรื่องของการคงดอกเบี้ยไม่ใช่เหรอครับการคงอัตราดอกเบี้ยของสกุลเงินออสเตรเลียเนี่ยต้องบอกกับนักลงทุนว่าเขามีการประกาศมีการแถลงกันมาแบบนี้ต่อเนื่องกันมาหลายครั้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในครั้งนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งอะไรที่มันใหม่เกินกว่าที่ตลาดเนี่ยเคยรับรู้กันไปแล้วคนจะเล่นข่าวแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นครับมาดูอีกข่าวนึงที่น่าสนใจครับนักลงทุนในช่วงเช้านี้มีการรายงานมานะครับทุกท่านเขาบอกว่า ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับกำลังทำการพิจารณาในการเลือกนะครับในส่วนของตัวว่าที่ประธานธนาคารกลางสหรัฐคนใหม่เผื่อนักลงทุนบางคนยังตามไม่ทันนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านี้เนี่ยประธานเฟดของเราคุณจอห์นพาวเวลเขาจะหมดวาระการดำรงตำแหน่งครับทุกท่านและเดี๋ยวจะต้องมีการเลือกประธานคนใหม่ซึ่ง นายพาวเวลเนี่ยเขาบอกว่าเรายังเหลือเวลาในการเลือกอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะเลือกใครสักคนเนี่ยเขาจะใช้การคิดแบบว่าไตร่ตรองแบบถี่ถ้วนเลยทีเดียวแต่ตอนนี้เนี่ยคะแนนนะครับล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าคุณพอเวลเนี่ยยังคงนำคุณเบรนาร์ดอยู่ที่ หกสิบแปดต่อยี่สิบเก้า นะครับในการคาดการณ์นั่นหมายความว่าไงหมายความว่าประธานเฟดคนปัจจุบันนี้อาจจะได้ดำรงตำแหน่งต่ออีกหนึ่งสมัยก็เป็นได้เหมือนกันครับแล้วถ้าหากว่าพลิกแล้วคุณคุณเบรนาร์ดมานี่จะเป็นยังไงเหรอครับถ้าเกิดเราจะพูดคุยถึงคาดการณ์เนี่ยเราก็จะต้องดูด้วยนะครับว่าคุณเบรนาร์ดเขาอยู่ทางฝั่งของ Hawk Scale หรือว่าจะเป็น Dovish Scale นะครับอ่ะเรามาดูกันครับอธิบายนิดนึงครับคำว่า Dovish Scale เนี่ยหมายความว่าเป็นธนาคารกลางสหรัฐนะครับคนที่ชอบเน้นในเรื่องของการผ่อนคลายนโยบายอยากให้มีการกระตุ้นอยากจะให้มีการคงอัตราดอกเบี้ยรวมไปถึงการปรับลดแต่ถ้าเป็นทางฝั่งของ Hawk Scale เนี่ยนะครับก็จะเป็นคนที่อยากจะให้ทำการลดการกระตุ้นนะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหน่อยโดยคุณเบรนาร์ดเนี่ยนะครับซึ่งเป็นบอร์ดหรือว่าคณะกรรมการเนี่ยเขาเป็นคนที่อยู่ทางฝั่งของ Dovish ครับทุกท่าน Dovish หรือว่า Dove Scale เนี่ยแล้วหมายถึงยังไงคุณเอาสั้นๆหน่อยหมายความว่าถ้าเกิดว่าคนคนนี้ได้มาเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นลบกับตัวของดอลลาร์แล้วก็สร้างแรงหนุนให้กับทองคำด้วยแต่จากคาดการณ์ก็อย่างที่เราเห็นครับว่าตอนนี้ดูเหมือนคะแนนความนิยมของคุณพอลเวลเนี่ยจะยังคงนำอยู่นะครับนักลงทุนก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากมายกับตลาดครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดนะครับสวัสดีครับ